บ้านพิศาลสวัสดีค่ะ คราวก่อนนะคะเคยมีการพูดถึงการกู้ร่วมเอาไว้ วันนี้เราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการกู้ร่วมกันค่ะ การกู้ร่วมแบ่งเป็น 3 แบบนะคะ แบบที่ 1 คือการกู้ซื้อบ้านร่วมกันกับแฟนค่ะ ลูกค้าสามารถยื่นกู้ร่วมกันกับแฟนได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่จดทะเบียนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องไม่มีภาระผูกพันกับบุคคลที่ 3 อยู่ หรือถ้าเคยมีต้องมีการหย่าขาดที่ชัดเจนค่ะ กรรมสิทธิ์ในการกู้ซื้อบ้านนะคะ จะเป็นของทั้งสองคนที่กู้ร่วมกันค่ะ ไม่ต้องกังวลตรงนี้เลย แบบที่ 2 ค่ะ คือการกู้ร่วมกันของสามีภรรยา อันนี้การกู้ร่วมกันแบบนี้จะต้องจดทะเบียนให้ชัดเจนนะคะ แต่อันนี้จะมีข้อพิเศษมากกว่าตรงเมื่อกี้คือ สามารถระบุในโฉนดได้เลยว่าจะเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านใดท่านหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นทั้งสองคนก็ได้ค่ะ แบบที่ 3 ค่ะ การกู้ร่วมกันกับเพื่อน อันนี้การกู้ซื้อบ้านกับเพื่อนที่ไม่ใช่ญาติ หรือคนที่มีสายเลือดเดียวกัน อันนี้ต้องบอกว่ากู้ซื้อไม่ได้นะคะ ยกเว้นกรณีคู่รักเพศเดียวกันหรือ LGBTQ ค่ะ สามารถยื่นกู้ซื้อบ้านร่วมกันได้ รายละเอียดไม่แตกต่างค่ะ แต่อาจจะต้องปรึกษาธนาคาร ของแต่ละที่ก่อนว่ามีเงื่อนไขอย่างไรค่ะ การแนะนำการยื่นกู้ทั้งหมด 3 แบบของเราจบไปแล้ว หากลูกค้าท่านใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีข้อสงสัยตรงไหน สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่แฟนเพจ Facebook บ้านพิศาล หรือ Line @ID บ้านพิศาลค่ะ และยังสามารถเข้าชมโครงการได้ทุกวันตั้งแต่ 8.30 ถึง 17.30 น.ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ้านพิศาลขอตัวลาไปก่อน คราวหน้าบ้านพิศาลจะมีข้อมูลดีๆ อะไรมานำเสนอกัน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ